สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยกเลิกจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ 2021 ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีสั่งงดด่วนจัดกิจกรรมรวมตัวคนจำนวนมากป้องกันการแพร่ส่งผลงานใหญ่ปลายปีพัทยาเคาท์ดาวน์ 2564 และคอนเสิร์ตตลาดน้ำห้วยสุครีบอำเภอศรีราชาต้องงดจัดไปทันทีย้ำในอำเภอทุกพื้นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจเข้มจุดเสี่ยงผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่ 21 ธันวาคมนายภัครธรณ์เทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประชุมร่วมคณะกรรมการในวาระเร่งด่วนที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมสุดสุขชั้น 5 อาคารชนนุสรณ์100 ปีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีโดยมีคำสั่งให้งดการจัดงานที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวนมากเพื่อป้องกันการแพร่ของโควิด -19 ส่งผลให้งานพัทยาเคาท์ดาวน์ 2564 ซึ่งเมืองพัทยาเตรียมที่จะจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงปลายปีระหว่าง 29-31 ธันวาคมนี้ซึ่งมีอันต้องยกเลิกการจัดงานในทันทีเช่นเดียวกับงานคอนเสิร์ตคาราบาวฉลองปีใหม่ที่ตลาดน้ำห้วยสุครีบซึ่งอำเภอศรีราชาจะจัดขึ้นเป็นปีแรกเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ต้องยกเลิกการจัดงานเช่นกันนอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรียังมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดมาตรการป้องกันโควิด -19 ในสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันจำนวนมากทั้งผับบาร์ห้างสรรพสินค้าและตลาดรวมถึงการจัดกิจกรรมต่างๆในช่วงเทศกาลปีใหม่และหากพบว่ากิจกรรมใดมีคนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากและเจ้าของงานไม่สามารถควบคุมปริมาณคนได้ก็ขอให้งดการจัดกิจกรรมในทันทีพร้อมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนงานเข้มงวดมาตรการตรวจคัดกรองการเว้นระยะห่างทางสังคมส่วนกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติและงานสวดมนต์ข้ามปีหรือกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนาที่จะต้องมีการรวมตัวคนเป็นจำนวนมากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาตามความเหมาะสมซึ่งหากสามารถจำกัดจำนวนคนได้ก็ขอให้มีความเข้มงวดในการป้องกันการแพร่โควิด -19 ขณะที่นายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้กล่าวว่าเมืองพัทยาได้เตรียมการจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ปี 2564 มาเป็นอย่างดีและคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานนับแสนคนและเมื่อเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นเมืองพัทยาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีอันหนึ่งก่อนหน้านี้นายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาได้ออกมายืนยันว่าเมืองพัทยามีความพร้อมในการจัดงานพัทยาเคาท์ดาวน์ปี 2564 โดยจะมีไฮไลท์สำคัญที่การจุดพลุเฉลิมฉลองในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จุดพร้อมกับเกาะล้านคืนวันที่ 31 ธันวาคมเพื่อให้นักท่องเที่ยวใน2พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้ชมความงามของพลุที่จุดอย่างสวยงามตระการตาไปพร้อมๆกันโดยจะให้ความสำคัญในเรื่องการป้องกันการแพร่โควิด -19 หลังประสบความสำเร็จมาแล้วจากการจัดงานพัทยามิวสิกเฟสติวัลและงานพลุเมืองพัทยาแต่สุดท้ายงานดังกล่าวก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพื่อความปลอดภัยด้านสาธารณสุขท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ